นี่เราจะมาดูสิม สิม นี่เป็นเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ สองสี่ห้าสามสามห้าหรือไง นานมากครับ สิมนี่ถ้าเผื่อเป็นภาษาอีสานก็เรียกสิม ถ้าเผื่อภาษาไทยก็จะเรียกโบสถ์ โบสถ์นี่เป็นของเก่าแต่ปรับปรุงใหม่ โดยมีเสาอะไรของเดิมยังอยู่ ผนังนี้ เท่าที่ถามมาว่าเป็นดินเหนียวปั้นขึ้นมา มี พระอาจารย์ศรีทา เคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็มีอาจารย์มั่นมา อาจารย์เสามา อาจารย์ทาอาจารย์เสาหลังจากได้ แปลงมาปาจากมานิกายมาเป็นธรรมยุตก็มา ทำนั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่ ที่สิมนี้นะครับ ที่สิมนี้ที่โบสถ์นี้ ทางด้านนี้ก็คือ หอไตร หอไตรคู่ สร้างมาตั้งแต่ยุคนั้นๆ หอกองหอไตร ณ จุดนี้เป็นอนุสรณ์สถานของ อ่าอะไรเนี่ยที่ปรงเขาเรียกอะไร ศพมาของอาจารย์เสาหลวงปู่เสา มาเผาที่ตรงนี้ อ่า เรียกว่าเผาศพเลยง่ายดี อ่าสับ ก็เลย ญาติโยมก็เลยลงทุนสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ ให้กับหลวงปู่เสา ซึ่งละสังขารที่รู้สึกจะเป็น ประเทศลาว แล้วก็นำ สรีระมาเผาที่นี่ อันนี้ก็เป็นหอกลอง หอคองหอระฆัง นะครับข้างในมีรูปปั้นหลวงปู่เสา และมีประวัติ ให้อ่านแต่คงไม่ได้เข้าไปครับ ครับวัดรูปวัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานีจบเพียงเท่านี้